สวัสดีค่ะ สมาชิกคนรักน้องแบลนะคะ สวัสดีค่ะ สมาชิกคนรักน้องแบลนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมพักยก ยี่สิบสี่ พักยกดีๆที่หนูเลือกให้ พักยกผู้สนับสนุนรายการต้องพักยก ยี่สิบ
พักยกคุณภาพ มีมวยเดี่ยวมวยสเต็ป แอด ไอ ดี ไลน์มานะคะ แอท พี วาย ยี่สิบสี่ แอท พี วาย สองสี่ มีแอดนำหน้าทุกครั้งนะคะ พักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการ ขอบคุณค่ะ
พักยกดีๆที่หนูเลือกให้นะ ต้องพักยกสองสี่ มีแอดนำหน้าทุกครั้งนะคะค่ะ
สำหรับทีเด็ดศึกจ้าวมวยไทยวันเสาร์นี้นะคะ
ก็ มีเรทล่าสุดมาแล้วนะคะ เปิดคู่ที่
อัปเดตเรทล่าสุดนะคะ ก่อนชั่ง คู่หนึ่งนะเรทเปิดไปที่ยอดเพชรเอกเป็นต่อ สามสอง และคู่สองเรทเปิดไปที่ เอ็ม สิบหก ราคา สิบเอ็ดแปด ต่อ และคู่สามคู่เอกของรายการนะเรทเปิดไปที่นักสู้ ห้าสี่ ต่อค่ะ และคู่ที่สี่ เรทเปิดไปที่ สิบเอ็ดแปด สุดสาครเป็นต่อค่ะ ก็มาอัปเดตโปรแกรมมวยไทยศึกจ้าวมวยไทยกันค่ะ อัปเดตโปรแกรมมวยไทยศึกจ้าวมวยไทยล่าสุดนะคะวันเสาร์ที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คู่ที่หนึ่ง คมมณีเจอกับ ยอดเพชรเอกนะคะ คู่นี้ชกพิกัด หนึ่งร้อยหนึ่ง ปอนด์และคู่สอง เอ็ม สิบหก บ้านแลมบ้าเจอกับ เลียงผาดาวเด่นมวยไทยคู่นี้ต่อให้กันหนึ่งปอนด์นะคะ เอ็ม สิบหก เป็นฝ่ายต่อ หนึ่งร้อยสอง ปอนด์กับ หนึ่งร้อยสาม ปอนด์ค่ะ และคู่เอกนะคู่สามของรายการนักสู้บ้านแลมบ้าเจอกับ วี ไอ พี สิทธิ์จ่าต้นนะคะ คู่นี้ชกพิกัด หนึ่งร้อยหนึ่ง ปอนด์และคู่สี่สุดสาครชมรมอนุรักษ์มวยไทยเจอกับแสนรักสอสุจิมาวิทย์นะคะคู่นี้ชกพิกัด หนึ่งร้อยหนึ่ง ปอนด์ค่ะ ก็ต้องขอบคุณรูปภาพสวยๆและข้อมูลดีๆจากเพจมวยไทย ยี่สิบสี่ และขอบคุณพักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการ และที่ขาดไม่ได้ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ สำหรับใครรักหนูเอ็นดูหนูนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูหาข้อมูลมาพูดให้ฟังด้วยนะคะ แม้แต่วันที่สูญเสียตัวตน ก็อย่าสูญเสียเสียงหัวเราะไป คู่ที่หนึ่งนะคะ คมมณีสมจากคาเฟ่เจอกับยอดเพชรเอกมวยซีนะคู่นี้ชกพิกัด หนึ่งร้อยหนึ่ง ปอนด์นะคะ คู่นี้เรทเปิดไปที่ยอดเพชรเอกนะคะ เป็นต่อ ก็มุมแดงนะเป็นนักชกอายุ สิบหก ปีนะเจ้ากิตมณีบารมี อีสานควนปิงนะคนคนเดียวกันนะวันนี้เจอกับเพชรเอกอยู่พระภูมิเด็กเซียนนะคะก็เป็นนักชกอายุ สิบหก ปีมุมแดงเป็นพี่ สอง ปีนะส่วนน้ำเงิน สิบสี่ ปีค่ะส่วนสูงเท่ากันนะ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรนะเป็นมวยมาจากตรังนะมุมแดงส่วนน้ำเงินนะ เป็นมวยหนองบัวลำพูนการผ่านมวยมุมแดงน้อยกว่านะ สามสิบเจ็ด ครั้งส่วนเจ้ายอด เพชรเอกนะคะก็ แปดสิบ ครั้งนะ สไตล์การชกมุมแดงเป็นมวยฝีมือครบเครื่อง ส่วนน้ำเงินนะเป็นมวยขวามวยฝีมือนะคะมุมแดงซ้อมที่สวนจักรคาเฟ่ตรังนะ ส่วนน้ำเงินซ้อมที่ยูฟ่าบูมเด็กเซียนจังหวัดนนทบุรีค่ะ ก็วันนี้ชกในเวทเก่งของทั้งคู่นะคะ มุมแดงนะเป็นมวยขวาเข่าในล็อกรัดเหนียวแน่นเปิดเกมสาดแข้งจับตีสับศอกบู๊ดุดันตื้อดีมีหมัดเสริมดีนะคะการผ่านมวยน้อยกว่าส่วนน้ำเงินหน้าก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องตั้งรับจับทางดีแข้งขวาฉลาดหลักเหลี่ยมเชิงดีรวดเร็วกว่านะแฝดพี่นะคะตอนเด็กๆนะเก่งนะคะ โตมาก็เจอคู่ชกหลายๆ แบบหลายๆคนไปก็ความเก่งก็เก่งบ้างแพ้บ้างลุ่มๆดอนๆนะคะ วันนี้เรทเปิดเป็นต่อนะคะมุมน้ำเงิน คู่นี้หนูชอบที่ยอดเพชรเอกนะคะ จะเป็นฝ่ายชนะก็ชอบมวยต่อค่ะฟันธง คู่สองนะคะเรทเปิดไปที่ เอ็ม สิบหก เป็นต่อ สิบเอ็ดแปด นะคะแล้วก็ต่อให้หนึ่งปอนด์นะ เอ็ม สิบหก บ้านแลมบ้าเจอกับเลียงผาดาวเด่นมวยไทยนะคะคู่นี้มีการต่อให้กันหนึ่งปอนด์ค่ะก็หนึ่งร้อยสองปอนด์กับหนึ่งร้อยสามปอนด์นะคะมุมแดงเป็นนักชกรุ่นน้องอายุสิบห้าปีนะสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรก็เตี้ยสั้นกว่ากันสามเซนนะคะมุมน้ำเงินเป็นนักชกรุ่นพี่ยี่สิบสี่ปีนะคะการผ่านมวยดีกว่าหนึ่งร้อยครั้งนะคะก็เตี้ยกว่าสามเซนนะคะก็เป็นมวยนครศรีธรรมราชเจอกับมวยชลบุรีนะมุมแดงนะเรทเปิดเป็นต่อแต่การผ่านมวยหกสิบครั้งนะคะมุมน้ำเงินร้อยครั้งฟอร์มการชกเขาน่าจะหายไปแล้วก็กลับมาโชว์ไว้สองไฟต์นะจำได้ว่าเคยชนะน็อกแซมสันนะคะ เก๋าเหมือนกันนะคะแต่เรทเปิดไปที่มุมแดงนะ สไตล์สไตล์การชกของมุมแดงเป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดนะส่วนน้ำเงินนะเป็นมวยฝีมือครบเครื่อง ก็มาฉายไว้สองไฟต์นะที่ที่จำได้ที่ศึกพลังใหม่นะเคยน็อกแซมสันไปครั้งหนึ่งนะคะ ก็ เวทที่ชกแล้วเก่งของเขานะมุมน้ำเงินนะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามไม่เกินหนึ่งร้อยแปดปอนด์วันนี้ชกในเวทนะคะส่วนน้ำเงินนะปกติชกเก้าสิบเจ็ดไม่เกินหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะคะวันนี้ก็ชกในเวทตัวเอง ก็เจ้า เอ็ม สิบหก สจแมนชลบุรีนะก็คนคนเดียวกันเป็นมวยพันดุเปิดเกมต่อยหมัดปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันขยันออกอาวุธนะส่วนน้ำเงินนะเป็นมวยรุ่นพี่ยี่สิบสี่ปีเก๋าเกมนะการผ่านมวยกว่าร้อยครั้งเป็นมวยจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดีวงนอกดูดีวงในไล่แขนสู้นะบู๊ดุดันชนะน็อกมาสองไฟต์รวดเคยชนะเจ้าแซมสันมาได้ค่ะ วันนี้นะกระดูกการผ่านมวยน้อยกว่านะมุมแดงต่อให้ มวยรุ่นพี่หนึ่งปอนด์นะคะ ก็สามไฟต์นะคะชนะสองเอ้ยชนะคะแนนหนึ่งแพ้คะแนนสองนะฟอร์มลุ่มๆดอนๆนะก็เคยแพ้ป่าไพลีนะแพ้ ตีเล็ก ล่าสุดนะมาชนะวันพิษสมคิดดีซึ่งนะที่ศึกมวยไทยพันธมิตรเมื่อเดือนเจ็ดปีหกเจ็ดรายการก็กระโดดข้ามอยู่นะเดือนสามเดือนสี่แล้วก็มาเดือนเจ็ดนะคะ ส่วนมุมน้ำเงินนะสองไฟต์นะคะ ก็มาฉายไว้เดือนแปดเดือนเก้าชนะน็อกรวดนะ ไฟต์แรกชนะน็อกยกสามหนุมานบ้านแลมบ้าที่ศึกจ้าวมวยไทย ล่าสุดมาชนะน็อกยกสามเจ้าแสบสั้นนะคะ คู่นี้นะมีเพื่อนใน เซียนมวยใน เฟซบุ๊ก บอกมาให้เล่น เอ็ม สิบหก นะ แต่หนูไม่เห็นเลียงผาหนูจำได้ว่า ฟอร์มเขาชกดุอยู่นะคะ ที่ไฟที่เขาชนะเจ้าแซมซั่นน่ะ คู่นี้ก็สวนกระแสชอบไปที่เลียงผานะคะ กระดูกการผ่านมวยดีกว่า ได้เปรียบหนึ่งปอนด์นะคะ เก๋าเกมด้วยนะคะ ก็ สองไฟชนะน็อกรวด ชนะน็อกเจ้าแซมซั่นล่าสุดนะ คู่นี้ก็วัดดวงไปเลยนะคะ ได้เปรียบทุกอย่างนะคะ เตี้ยกว่าแค่สามเซน ชอบน้ำเงินค่ะ คู่เอกนะคะ คู่ที่สามนักสู้บ้านแลมบ้าเจอกับ วี ไอ พี สิทธิ์จ่าต้นนะคะ คู่นี้ชกพิกัดร้อยหนึ่งปอนด์นะคะ ก็เพิ่งเจอกันมานะ เจ้า วี ไอ พี เป็นฝ่ายแพ้ไปนะ ไฟนี้ก็น่าจะเป็นไฟล้างตานะคะ ก็ชกพิกัดเดิมนะร้อยหนึ่งปอนด์ ก็เพิ่งผ่านมาเมื่อเดือนเก้าที่ศึกมวยไทย พลังใหม่หรือพันธมิตรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวย้อนฟอร์มให้ฟังนะคะ มุมแดงนะวันนี้เป็นเจ้า นักสู้บ้านแลมบ้านะ เป็นนักชกอายุ สิบสี่ ปีนะ รุ่นน้องนะคะ เคยชนะมานะคะ เพิ่งชนะมา วี ไอ พี อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ เป็นมวยรุ่นพี่ เพิ่งแพ้น้องมานะ วันนี้ก็มาแก้มือนะ มุมแดง เป็นมวยมาจากชลบุรีนะ ส่วนเจ้า วี ไอ พี นะ อยู่มุมอยู่มุมน้ำเงินนะ มาจากศรีสะเกษนะ สไตล์การชกของมุม แดงนะนักสู้นะ เป็นมวยเข่าอาชีพทรงบู๊เปิดเกมนะ ส่วนน้ำเงินก็เป็นมวยขวามวยบู๊นะ วันนี้ชกพิกัดร้อยหนึ่งปอนด์นะคะ ก็ ไฟที่แล้วก็ร้อยหนึ่งปอนด์นะคะเป็นมวยเข่าอาชีพเปิดเกม
นักสู้นะ
ต่อยหมัดหนักแรงล็อกรัดฟัดตีเหนียวแน่นบู๊ดุดันเคยชนะมานะ เจอกับมวยรุ่นพี่ ยี่สิบเอ็ด ปีห่างกัน เจ็ด ปีเลยนะคะ หก ปี เจ็ด ปีนะประมาณนี้ ก็เป็นมวยขวาเชิงไม่สนเข่าในล็อกรัดตีเหนียวแน่นหนึบหนับบู๊ดุดันใจเกินร้อย ปลายแข็งแกร่งแข็งแรงนะ ก็มองว่าไฟที่แล้วน้องไม่กลัวใจไม่ข่มกันนะ ก็มองว่าไฟนี้น่าจะผ่านได้เหมือนเดิมนะ มาดูสามไฟล่าสุดของเจ้า นักสู้นะ หนูก็ชอบไปที่นักสู้นะคะ มองว่าใจไม่ข่มกันนะ สามไฟก็ ชนะคะแนนจงอางดำมา แล้วก็มาแพ้คะแนนสแกนเงินล่าสุดมาชนะคะแนน วี ไอ พี ค่ะ ก็ชนะสองแพ้หนึ่งนะ คู่นี้นะ ใจไม่ข่มกันนะ น้องชนะเหมือนเดิมค่ะ ม้วนเดียวจบ ชอบที่นักสู้บ้านแลมบ้า ฟันธง และคู่สี่นะคะ สุดสาครชมรมอนุรักษ์มวยไทยเจอกับแสนรักสอสุจิมาวิทนะ คู่นี้เรทเปิดไปที่สุดสาคร สิบเอ็ดต่อแปดนะคะ มุมแดง มุมแดงวันนี้นะ เจ้าสุดสาคร ปอเพชรไข่แก้วนะ ก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะคะ เป็นนักชกอายุ สิบหก ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เซนติเมตรนะ เป็นมวยมาจากประจวบคีรีขันธ์นะคะ การผ่านมวย ห้าสิบ ครั้ง เป็นมวยฝีมือนะคะ ก็ซ้อมที่ปอเพชรไข่แก้วจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ก็เจ้ายอดเหนือดวงปอเพชรไข่แก้วก็เป็นนักชกคนเดียวกันกับเจ้าสุดสาครนะ เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดี ต่อยหมัดหนักแรงฟันศอกแรงขวางหน้าแทงดีนะคะ ก็ไฟล่าสุดนะสู้เคยสู้กับมวยตัวใหญ่ก็ชนะมวยของพีเคแสนชัยไปได้ก็ถือว่าเก่งนะคะ ตัวเล็กแต่สู้ใหญ่ได้ สามฟอร์มล่าสุดของน้องนะเคยแพ้คะแนนพรสวรรค์เกียรติไพศลหน้าที่ศึกจ้าวมวยไทยเมื่อเดือนสี่เดือนห้าก็มาชนะคะแนนกังวานน้อยพีเคแสนชัยนะ หุ่นคนละเรื่องเลยนะ สูงยาวมากนะเจ้ากังวานน้อยนะ ล่าสุดนะมาแพ้น็อกยกห้ากับจงอันจงอางดำสิงห์มาวินนะคะ ส่วนมุมน้ำเงินนะ ก็เป็นเจ้าเด่นชัยสอสุจิมาวิทย์นะ เปลี่ยนชื่อเป็นเจ้าแสนรักนะคะ เป็นนักชกอายุ สิบหก ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร วันนี้ได้รูปร่างช่วงชกสูงกว่านะ ปกติชกกับคนอื่นก็ตัวเล็กนะ เป็นมวยมาจากสุรินทร์กันผ่านมวยเท่ากัน ห้าสิบ ครั้งนะ เป็นมวยขวามวยฝีมือนะทำการฟิตซ้อมที่ปอพีนภัส ก็น้ำหนักปล่อยๆ สี่สิบเจ็ด กิโลนะคะ เจ้าแสนรักสอสุจิมาวิทย์นะคะ หรือเจ้าแสนรักก๋วยบางคอแหลมนะคะ ก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องหลากหลายนะ ย้อนฟอร์มดูนะ ฟอร์มน้องไม่ค่อยสวยนะคะ ส่วนใหญ่จะแพ้เยอะกว่านะ แต่ล่าสุดฟอร์มดีขึ้นมานะ ชนะเจ้าเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่นได้นะ ที่ศึกมวยไทยพันธมิตรเมื่อเดือนแปด แล้วก็มาแพ้พันโทพีเคแสนชัยถึงสามครั้งเลยนะคะ ก็แพ้พันเอกด้วยนะคะ ฟอร์มไม่ค่อยสวยนะคะ วันนี้ก็ชอบเหมือนเดิม ชอบไปที่มุมแดงนะ ก็ชอบไปตามฟอร์มนะคะ มุมแดงเป็นต่อ สิบเอ็ดแปด ค่ะ มวยชอบวันนี้นะคะศึกจ้าวมวยไทยคู่ที่หนึ่งชอบที่ยอดเพชรเอกนะ เลทเปิดเป็นต่อ และคู่สองชอบที่เลียงผาชอบมากๆนะคะ กระดูกเก๋าเกมกว่านะคะ ได้เปรียบหนึ่งปอนด์และคู่สามชอบไปที่นักสู้จัดชนะเหมือนเดิมค่ะ และคู่สี่ชอบมากๆที่สุดสาครค่ะ เฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะคะ ขอบคุณพักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการ ขอบคุณค่ะ คืนนี้ฝันดีนะคะ